แนงแนงแนงนะครับผมท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมทองแหล่คนเดิมป้าต่อยคนมีเซนต์และมาวินชาแนลนะครับ มาที่ศาลดอนปูตา ซึ่งมีคนเรียกร้อง มา
ผู้ชมทุกๆท่านนะคะเนาะ
ทองแหล่ ป้าต่อย แล้วก็มาวินอยู่ไหนเนี่ย
มาวินชาแนล
มาวินนะครับท่านผู้ชม
ต้องเลคนเดิม
ไป เราไปขอโชคขอลาภกัน
มีช่อง
นะครับผมนะ ขอโชคขอลาภ อันดับแรกผมผมก็ต้องสำรวจก่อน
อ่ะสวัสดีครับ ชมเอฟ ซี พระเจ้าเหลียทั่วโลก
นะครับ
มา ลูกอามปัดต่อยมาวิน
สำรวจก่อน
มาขอโชคขอลาภกับศาลปูตา
แม่นครับผม
สวัสดีครับลุงบ้า
สวัสดีครับผมเอาวินวินไปเอาต่อห้อง
กัดยุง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 กัด
แม่น นี่ศาลดอนปูตา ชมเบอร์
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม
เตรียมแนวไหวแนวหยังมา
เตรียมแล้ว
แม่น
เตรียมไป
ไปเอา
เตรียมแล้ว
โอเค นี่ครับด้านศาลปูตา
ยังยังไปมาต่อย
เหนื่อย
คนลุก
เออศาลปูตาผู้เพิ่นอืม นี่ล่ะจัดผิดอย่างคักมากเถอะได้ไม่เคยผ่าน
แม่น
เลขสวยแก้วเขาเต็มๆเนาะของต้องเรียนเนาะ
โอ้ยไป นี่แหละเพิ่น
เขาบ่ได้มาโดนเหรอเด้นี่เนาะ
โดนแล้วบ่ได้
บ่ได้มาโดนแล้ว
คันมา
บ่ได้มาโดน
คันโดนโดนมาหนึ่งแห่งคักเพิ่นยังสิเข้าสามตัวตัว
แมนแมนอ่ะ
เมื่อโดนโดนมากค่ะ
โอ้
เออโดนโดนมานี่เพิ่นเพิ่นยังให้เข้าสามตัวนี่ครับท่านผู้ชม
โอ้เขามีคำหมาคำพูดมาไหวตอน ท่านผู้ชม
บอกไปมีคนมาก
แมน
โอ้มีมีอยู่เพิ่นมาเลี้ยงคำหมากคำพูอยู่
หืม
เฮ้อ
เหม็นยังมา
ไส
ได้กินนี่
เฮ้ยอยู่ไส
อยู่ข้างนี่
เห็นหยัง
เหม็นหยัง
ได้กินได้กินอา
อัน
แบบไหน
อยู่ข้างๆไหมนั่น
เดี๋ยว ของเจ้าทรยศเจ้าของบ่
บ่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 อันนี้อันนี้ได้กินหลี กินหลียุ่งห่างอีหลีได้กินหลี ขึ้นขึ้นหินดังได้บ้างนี่
นั่นน่ะ
อืม
ท่านผู้ชมกินนะท่านผู้ชม เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยิน
ถ้าว่าเอาเอาได้กินถูกอ่ะ
นี่ฮะ
ถ้าได้จุดธูปเด้
นี่มันจุดเลยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
ท่านผู้ชม
เอาได้กินถูกด้วยอ่ะ
ไม่มีอะไรท่านผู้ชมไม่มีอะไร
ได้กินถูกได้กินถูก
อืม นี่ครับผม
ได้กินธูปแต่ว่าเราบ่ทันได้จุดธูป
ได้กินถูกได้เยอะต่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยค่อยมาดูตามจุดตรงนี้ท่านผู้ชมเนาะค่อยมาดูตามจุดต่างๆนะครับเดี๋ยวจะขอเช็คก่อนว่ามีอะไรเอ้ามีเงินตอนนี้
โอ้ บ่ได้ บ่ได้เตรียม
เอามีเงินจักบาท
บ่ได้เตรียมให้ขวดมาเลยครับท่านผู้ชมเลยเพราะว่าบ่มีเรา
หนึ่ง
ของไป
สอง
บุกกอกโลนบอก
เงินหกบาทอ่ะ
เงินหกบาท
เงินหกบาท หกบาทกองละสาม กองละสามสองกอง
อืม
หกสามสาม
อืมสามสองหก
กองละสามสองกอง
อืม หกบาทหกกับมันละ
อืม
กองละสามสองกองหกสามสาม
มันมีสองเด้สองกอง
หกสามสาม
สองกองหกสองสามหกสามสอง
เออ
อ่าเป็นไปได้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรด
หรือหกสามสาม
แม่นแม่น
ใช้วิจารณญาณใน
มันปะ
สามสองหก
การรับชม
อืม
เจ้าต้องเลย
โออาใส่เทียนกับมีตัวนี้
เอา
อยู่มึงนี้ไหม
เลขใส่เทียนกับนี่นี่แม่น
มีท่านผู้ชมใส่เทียน
อืม
มีท่านผู้ชมเห็นใส่เทียนอะไรเห็นใส่เทียนปะ
มันเคยให้แม่นเด้ เรียกใส่เทียนนี่เคยเข่าเด้
โอ้บ่ได้มีแม่กวดมาทำความ
อืม
อันนี้เป็นเลข
สะอาด
แม่นนี่ใส่เทียนท่านผู้ชม
เลขหนึ่งนี่ตัวยาวๆนี่
แม่น อันนี้เลขยัง
เลขเจ็ด
อืม
คนมาปงขันหาอยู่อ่ะ
อืม
ในคำหมาคำพูดอยู่
อันนี้เลขเก้าบ่
แม่น
เอาอาม
หืม
ยังอ่ะ
อิหยัง
โมเมนต์ตัวเลขบ่นี่
ใส่อยู่ใส่ฮะ
ผู้ใดมานี่ไว้
เฮ้ย
เสียงยังอ่ะ
นี่หยัง
บ่รู้แล้ว แทนก่อนเลยล่ะ
ท่านผู้ชมไม่มีอะไรนะเราก็เงียบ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 ไว้
นี่หยัง
คือถ้าเจออะไรจะจะจะไม่ค่อยอยากจะทักนะคือผมพยายามจะนิ่งๆไว้แล้วนะครับผมนะ
อืม
บ่นี่แม่เอาเห็นเป็นตัวเลขนี่แม่นี่
ใช่ ยุบยุบยังยุบผ้าหวานบ่
นี่เพิ่นมาเลี้ยงข้าวหมากโอ้ย
แม่นี่แม่
โอ้โหท่านผู้ชม กิ่งไม้หล่นอย่างแรง
มันสิเบิ่งเลขบ่ได้เบิ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเบิ่งกันเลยเฮาอาวิน
เดี๋ยวค่อยว่า
เดี๋ยวจะเบิ่งเดี๋ยวจะมาส่องเบิ่งว่ามีบ่มีเลข
นี่แล้ว
เดี๋ยวจะมาเบิ่ง
เอาเดี๋ยวจังคนมาเบิ่งนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเขาทำพิธีบอกบอกกล่าวเพิ่นก่อน นะครับทำพิธีบอกกล่าวเพิ่นก่อน
แสดงว่าเพิ่นบ่ทันได้เบิ่งเพราะว่า
แม่น
แม่น
เสียงตุ่มๆต่างๆมาให้
อืม
เอาจุด
แล้วก็
เตรียมเตรียมของก่อน
นี่นี่นี่มีใส่เทียนอา
ขอลา
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวอันไหน
หืม
อา
เนี่ย
ว่า
เห็น
เอาคือเป็นเลขแท้
เดี๋ยวนะอา
นี่นี่
นี่ ท่านผู้ชมเห็นไหม
เนี่ย
ใครๆก็ยังสนิมขึ้นไหมอา
อืมสาม
อาเลขเลขสนิมขึ้น
โอ้ สนิมก็เป็นเลขได้ที่นี่นี่
นี่ดิ
อืม
เดี๋ยวแม่เบิดเลย
โอ้ท่านผู้ชม เป็นสนิมไหมอา ตัวอะไรล่ะ
เลขสองสี่แปดบ่นี่นี่จังไหน
เออแมนยูอา
แม่นบ่
ท่านผู้ชมครับจู่ๆเห็นเลขตัวนี้ครับท่านผู้ชมเป็นบังเอิญมากๆเลยนะครับผมนะ
อืม นะครับท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนผมเห็นเป็นสองสี่แปด
อืม อ้ำเคยเป็นสองสี่แปดที่กันนะวิน
นะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ
อ่าเห็นปะ
อืม
ในการรับชม
ซุ่มไปดี
นะครับท่านผู้ชม
ใช่ล่ะผัดต่อยซุ่มมาเห็นมาที่นี่
เห็นบ่ นี่
เห็นปะ
นี่ เจ้าเจ้าซุ่มไก่แห้งโพดเพิ่นเลยบ่เห็นนะครับท่านผู้ชม
อ่าเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อืมสองสี่แปดอ่ะ
อืม
นะครับท่านผู้ชม
อืม
อืม นะครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมแสดงว่า เพิ่น
อืมสองสี่แปด
อืมนะครับ
เห็นแล้ว
พอจำ
ไป
เห็นแล้ว
เดี๋ยวมาขอกันท่านผู้ชมพ่อพ่อพ่อตองเหลียก็เริ่มตั้งกล้องแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ
พอจำ ว่าเพิ่นบ่ได้มาทำความสะอาด
อ่าเริ่มตั้งกล้องแล้วเขามาขอโชคขอลาภกับศาลเดี๋ยวผมขอดูดูข้างล่างก่อนนะครับ
นี่นะ ตามนั้นนะคะท่านผู้ชม
มีอะไรไหม ขอดูให้ทั่วถึงก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ดูให้ทั่วถึงก่อนนะครับ อืมข้างล่างมีอะไรไหม โอ้ยเสียวเลยอาวินนี่ตกใจหมด
โอ้ยตกใจเบิด
มาตั้ง
ฮะ
ดึงบ่บอกบ่
ดึงบ่บอกกัน
ดึงบ่บอกกัน
เออ
เตรียมเตรียมผู้เพี้ยนกราบไหว้เพิ่น
แมนต่อ
ขอขออนุญาตนะครับ
โอ้ยอาวินเสียว
อ๋อ
ไปไป
ไป
ท่านผู้ชม
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
โอเคครับ
เดี๋ยวไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียน ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับ
ดูช่อง
ทุกทุกท่านนะครับ
สวัสดี
ผมนะ
ทุกท่านอ่ะ
สี่ช่องเลยนะครับ
ทุกที่ช่องนะ
ครับผม
สวัสดีช่องอ่าพ่อทองแหล่ด้วยนะครับ
ครับเนาะขอทำเรียรายงานตัว
อืม โอ้
สวัสดี เอฟ ซีทั้ง
ไปกันเนี่ยตามถูก
ช่องหนุ่มอาร์มช่องพ่อต่อยด้วยนะครับช่องพ่อทองแหล่ช่องมาวินชาแนลนะครับผมทั้งสี่ช่อง
ครับ นะครับ ไม่ไม่ผมติดไม่อมไม่ติดอยู่นะโรเทสโรเทสโอเทสโอเคนะครับ อืม เป็นประมาณนี้ โอ้ยบรรยากาศว่างเวง
เฮ้ย
ตื้นเจ้าของ
เอา
เดี๋ยวผมเทสผมเปิดไมค์เช็คตัวกันครับผมย่านท่านผู้ชมว่าได้ยินเสียง
ไม่ปะ บรรยากาศว่างเวง เปิดไม่ไป
เปิดเปิดแล้ว
โอเคนะครับท่านผู้ชม คือผมสำรวจดูเลยนะครับท่านผู้ชมนะที่ แล้วแล้วก็มีเมื่อกี้เห็นแล้วเห็นเลขโต๊ะเนาะ
แม่น
เดี๋ยวโต๊ะใครๆเห็นเป็นสองสี่แปดท่านผู้ชมเห็นเป็นสองสี่แปดแล้วก็มาวินตอนนั้นเดี๋ยวเขาไปส่องดู
มองเสียบอันนี้อยู่ไส
เพราะว่าให้สังเกตดูนะว่า อาวิน ที่เท่าที่เคยมาถ่ายท่านผู้
ปองนมปองนมก็ได้เยอะต่อยนี่
ท่านผู้ชมจำได้ไหมที่ผมเคยมาถ่าย แล้วก็ส่วนใหญ่ ที่เลขเพิ่นจะเข้าเนาะจะเป็นเลขใบตองที่เพิ่น
เสียงหยัง
เสียงอย่าง
เสียงก็จังคนกลอีหยังเลย
เออ
มาหาอย่างเงี้ยมีพี่โป๊
อาเมียขาว
ฮะ
ใส่อาวิน
นี่ไส
โอมีเด้
บ่เห็น
คุยที่โฟม
เขาต้นไม้บ้างหันนะท่านผู้ชม
ไม่มีนะท่านผู้ชม
นี่นี่เอาตาฝาด
ฮะ
ต้นไม้ใด
มา
โอ๊ย
โอ้ย
โอ้ยมือเปียกกล้วย
มือเปียกกล้วย
โอ้มึง
โอ๊ย
โอ้ ย
ท่านผู้ชม
เปียกกล้วย
งานเลย
เปียกกล้วยกับมือเนาะ
เออ
นุ่มอามมุน
เจ้าเป็นไปได้เหรอ
มือเปียกกล้วย
เปียกกล้วยท่านผู้ชม
โอ้ยเนาะ
กล้วยกล้วย
เปียกกล้วย
อืม
น้ำว่าผู้ใดเอามาถิ่มนี้
เปียกกล้วย
โอ้ยมองหาว่ากำดักกันไปทัวโอ้ยเนาะ
มา
เปียกกล้วย
อืม
โอ้ยถอยหลังไปมือน
โอ้ย
กล้วยเปียก
บอกว่าบางงานก็เห็นว่าเห็นอีหยังเล่นเบิ้งซ่องเบิ้งนะ
อืม
เออ หุ้ยเนาะเฮียกันไปทัวร์บาทเอาวินบอกว่างไว้
บัว
กล้วย
โอ้มาวาง
แสดงว่ามีกระรอกกับแตมากินกล้วยแล้วเขา
กับทีม
โอ้
กล้วยเพื่อเขา
เพิ่น
อ๋อหงายหลังเลย
มาไหวเนาะ
แม่นที่มาไหว้ปู่ไหม
ตูบเลยบางหัน หงายหลังเลย
เดี๋ยวว่างได้อ่ะ
ได้ยินเสียงอยู่นะอ่ะ ได้ยินเสียงอยู่ด้วยนะครับท่านผู้ชม
บักกอก
ก็แก๊กก็แก๊กอยู่
อีหลีดิ
บ่แม่น
บ่แม่นบักกอกโลนบ่
บักกอกหลายปลา
เออเออเออแมนยูบักกอกหลายท่านผู้ชม
บักกอกสุก
บักกอกหลาย
บักกอกสุกโลนเอ้า
นะครับเฮ้ อ่ากำลังจุดทุเทียนเทียนล้มเลยบางหัน
โอ
ฮะอาม นะท่านผู้ชม
เบิ่งกล้อง
แป๊บหนึ่งนะ
ใช่
เฮ้ยเอาวินเห็นอยู่เห็นอยู่เห็น เห็น
เป็นวะ
แมน เห็น
เนี่ย
ชุดขาวเลยดิ
ว่าเป็นยัง
เป็นผู้เฒ่าซักไม่ก็เท่า
ใจเย็นใจเย็นเอาวินเขาใจเย็นเขาเขามานี่
เขาต้องแรงเห็นบ่มัน
บอก
ไม่ใจกูเต้นยังแห้งเลยเอาวินใจเต้นยังแห้งเลย ปาด
เขายินเดี๋ยวคล้ายๆผู้เฒ่า
ตาฝาดบ่
ซักไม่ก็เท่า
บ่ฝาดอาบ่ฝาด
ชุดขาวเลย
ผมเห็นท่านผู้ชม
ชุดขาวได้บ้างน่ะ
เห็นดีๆอา เพราะเป็นยังอาเดี๋ยว
พระพระเอายางไปเบิ่งไหม ต้นไม้ไหม
ฮะ
เฮ้ยบ่ต้องไป
ไปเบิ่งว่ามีหยังบ่
เอาอีหลี
บ่ต้องไป
มาไหวสักวัน
บ่
มามาขอเพิ่น
ว่าวินชาแนลมา
เอาไดเดียวิน
มันสงสัยบ่
เพิ่น
อยากคนมาแกล้งซะนี่
อย่าเข้ามาเก็บไปเบิ่งเขาไปเบิ่งกันเดี๋ยว
อยากคนมาแกล้ง
เอาวินไปเบิ่งกันไฟฉาย มีหยังบ่ มีหยังบ่วะอา เดี๋ยวต้องเบิ่งนะท่านผู้ชม คือผมไม่รู้ว่ามีคนมาแกล้งหรือเปล่า นี่ เห็นยังเขาอุ้มมีดวะ บ่มีจ้ะ บ่มีจ้ะ อืม ไป ไอ้เรียกกันนะจับด่าคอยจับด่าคอยจับด่าคอยจับจับด่าเอาจับอะไรนี่จับด่าว่าไงนี่พูดมาถึงนะ
เอ้า ก็บ่เห็นหยังบ่เห็นหยังนี่ก็ยังสิมาจับดากเจ้า
จับดึงกางเกงไม่ได้จับดักดึงกางเกงบอกพิษดึงกางเกงแล้วมาหันนี่ดึงส่วนน้ำนี่ดึงแบบนี้เลยดึงสีเลยมาหันนี่
เอา
เออนั่น โอ้ยสิรอดมาแล้วมันเฮาเพราะ สิเมียบ้านได้บ่แล้ววันนี้ ท่านผู้ชม
ไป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 จุดธูปจุดธูป
เอ้ย
บ่มีหยังเด้อ
บอกเก้าไปก่อน
บ่มีหยังเลย
จุดธูปบอกเก้ามาก่อนอ่ะ
<coughs> บ่มีหยังเลยแต่ว่าดึงดึงกางเกงทีละเขาจำได้หาพ่อนั้นปุ๊บอะชุบมึงสีเลยจังไง
เออ
แบบนี้เลย
ขามา
นี่เอาวินเขาเจอของจริงเลยบอกเลยนะ
ขอโชคขอลาภนั่นล่ะ
ท่านผู้ชมครับ
ที่ขึ้นมา
คือผมมาถ่ายทำคลิปท่านผู้ชมนะคือเราต้องสำรวจดูก่อนว่ามีคนแกล้งเราหรือเปล่านะครับมีคนแกล้งเราหรือเปล่าเราต้องสำรวจดูดีๆ เออ
เสียงหายใจกัน
เงี้ย ผู้อาย องตรงเด้อไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับท่านผู้ชมไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะของแบบนี้นะไม่ใช่มาเล่นเล่นๆนะนะครับไม่ได้มาเล่นๆด้วย
ว่า
ป้าอ่ะ
เอาอะไรจะแห้งไง ไม่ยังไปไง
โอ้เต็มยังไงล่ะ
โอ้
เขาไปอยู่ เขาไปยิ้มใส่พอท้องเลยอ่ะ
ฮะ สาธุ
นะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอาบอกเพิ่นมาวิทย์แล้ว
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ตาเอ้ยมื้อนี้ลูกหลานทั้งสี่ช่องกะได้เดินทางมากราบคารวะ ปู่ตาซึ่งเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีอิทธิฤทธิ์หูแก้วตาทิพย์ มื้อนี้ลูกหลานหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวินชาแนล พอทองแลคนเดิมป้าต่อยคนมีเส้น ซึ่ง เป็นผู้ที่เสียมันเสียถือนับถือปู่มาโดยตลอดและก็ได้
เสียวอาวินเสียว เสียวมันเสียวเนี่ยว้าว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 
มื้อนี้ลูกหลานก็ มาขอแนวทางมาขอโชคขอลาภเพื่อไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทั้งบ้านขอให้ปู่ให้ได้โชคสามตัวตรงๆเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ได้ไปฝากไปตอน เอฟ ซี สุผู้สุคนด้วยเถิน
สาธุสาธุเด้อ เฮ้ยเลขก็อยากได้ บ้านก็อยากกลับ
ย่านก็ย่าน
อืม เลขก็อยากได้บ้านก็อยากกลับ กลับเมียบ้านไปไฟดับหุงข้าวกินไม่ได้จ้อยเฮ้ย
ไหนแน่ๆไม่
กินเขาไปนี่
ฮะ
หุงเขากินบ่
ว่าได้กินข้าว
หุงเขากินบ่ได้
เพราะว่าไฟมันดับ
ไม่ดับ
แม่นไฟบ่ดับก็กินบ่ได้ข้าวสารเบิด
เออแม่นอยู่ มาเดี๋ยวยังพี่เอง โอ้ใจถึงนั่งจออีเดี๋ยวเอาวิดึงอย่างแห้งเลย ดึงหรือหรือว่าถ้าสันนิษฐานว่า
บ่แม่นอันนั้นอันงาไม้ของ
คิดเออเอาไปคิดก็จะไหน
งาไม้
อ่ะเพราะว่ามันไม่มีน้ำขัดเข่า หรือว่าน้ำขัดเข่าดึงเข้า
ไม้เขา
ก็เป็นไปได้ถือว่าไม่ต้องคิดอะไรมากมายคิดที่ว่าน้ำ ฮะ
ไม่เห็นว่า
เอาวินเอาวินท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูเอาวินเอาเอาวินส่องไฟไปส่องไฟไปเลยเอาวินส่องไปเลยส่องไปเลย อยู่หลังรถเอาวิน เห็นหลังรถแบบแบบงานเขาอยู่ เห็นเลย เห็นยางเขาไปหลังรถขาวๆจุดขาว เห็นเห็นเลย
ในกล้องบ่
อืม นั่นฮะนั่นฮะ
ไอ้
หมอนี่คือตาดี
โอ้ตาดีเนาะ
ไม่เป็นยังมีไว้ไม่มีอะไร ถือว่าผมมียังเกิดขึ้นเดี๋ยวเฮาจี เฮาเพราะว่าบางทีนี่จีบ่อยากทัก นะครับบางทีจีบ่อยากทักนะครับผมนะ นะครับ เอ้ยเฮาขยับไปอย่างบ้างกัน
บ่
เอาบอล
ขอคนสามไหม
โอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปถือจังคนโพเบิ่งมีแต่หัวกอกมาเนี่ย
เจอของจริงเจ้า
เอ้ย
หมายแรกครับ
หมายแรกท่านผู้ชม
ตัวไหนตัวไหน
หมายเลข
เตียกใช่ครับ
สองครับ
หมายเลขสองครับผม
หมายเลขสองครับ
หมายเลขสอง
สองนะ
นานๆทีนะครับหมายเลข
สองหรือเปล่า
เลขเที่ยงที่
สองครับท่านผู้ชมหมายเลขสองนะครับ
หมายเลขหมายเลขสองเอ้า
ฮะ
หมายเลขหมายเลขสองลดลงลางผมได้ยินเสียงเอียงห้องผู้บริหาร
ได้ยินเสียงปะ เออ
หมายเลขเอ้า เลขสองอีกแล้ว หมายเลขสองครับท่านผู้ชม
นะครับ
หมายเลขสอง
เปิดหมายเลขสองเลขสองเองนะครับท่านผู้ชม
หมายเลขสอง
สองสองนะครับ
สองสอง
ได้ยินเสียงอีกเดียวเนี่ยอ่า ว่าเป็นอย่างว่าเป็นอย่าง
เอา หนึ่งที่สาม เมื่อเก้ากับหกที่เอาได้กัน
ฮะ
เห็นปะ
ใช่หรอ
พูดเลย
แม่งเขาไปเอาแม่บัดนี้
เอ้ยมาบินเจ้า ผู้น้อย
สาวิน
ไม่ได้น้อยใหญ่เติบ
เห็นปะ
แต่เห็นอยู่ในนั้น
ผู้น้อยหมอบเข้าไป
โอเคสองยัง
เป็นเป็นเก้าหรือหกพอต้องเรียนแล้วลองไทยไปบ้าง
เอา สองอีกแล้วน้องบาม
เอา
สองสอง
เอ้า
คือเบิ้ล
เป็นไปได้ยังไง
สองสามโต
สองสองสอง
ตืดตืด
คือว่าจังสัน
คือว่าจังสัน
นี่นะท่านผู้ชม
ปากที่ท้อง
อึ่งเลยดิ
นี่นะ
สองสามโต
ผมเคยพออยู่ที่เดียว
เลข
บอ
แต่
เขย่าเด็ก
อึ่ง
แบบนี้สิเป็นเลขรางวัล เลขแบบนี้
อืม
สิเป็นรางวัลไง
เป็นไปได้
อืม
ของท่านผู้ชมเจ้าสิเป็นของไผ่นะครับท่าน
นะครับท่านผู้ชม
โอ้ตองสองเด้อ
ผู้ชม ขอให้โชคดีนะครับเด้อฮะ
พอต้องแล พอต้องแลจำได้บ่เลขอ่าปีนี้นี่เลขเลขเขาออกดูเลย
ครับ
บ่ว่าสิเป็นหนึ่งหนึ่งบ่
อืม
หนึ่งหนึ่งหกหก เจ็ดเจ็ด
อืม
อืมนั่น
บ่แน่นี่หนึ่งสองสองสี่
บนนี้
อืม
สี่บวชมาหันสี่สี่บ่
ครับผม มาที่
ท่านผู้ชม
สองศูนย์สองออกมาแล้วบ่
แม่น
สองสองยัง
มีโอกาสเป็นไปได้นะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
เอาละท่านผู้ชม เลขเป็นไปได้นะครับเด้อ โอ้ย
ไป เดี๋ยวหันกล้อง
สองสองท่านผู้ชม
เดี๋ยวกลับกล้อง ไปดูกันเลยเลขทูปครับผม
มาท่านผู้ชม
เนาะ
ไปนะครับท่านผู้ชม
ไปเบิ่งเลขถูกแล้วกัน
โอเค
ของขอโรงแรมคนเดิมตองสองครับสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิกตลาดมา
นะครับท่านผู้ชมนะครับเงื้ออาวินเลขทูปเหมือนไปไหม
ไปไปแล้วไปแล้วไป
เลขทูปใกล้สิหมดแล้ว
ไปเบิ่งเลขถูกกันนะ ถูกกันนะคนหายใจไหนมามา
โอ้แต่บ่น่าเชื่อเนาะเลขเซียมซีแหมตองสองแหม
ตองสองตี
ไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเลขทูปนะครับท่านผู้ชม
ตองสองเลย
เลขเส้นที่ตองสอง
เลขเซียมซีเมื่อกี้ตองสองนะครับ
แม่นตองสอง
ตะพัดผมเห็นคลิปมากเลย
เฮ้ย
เอาบ่เลขธูป
พอต้องแล
ยานได้อยากออกไป
หัวตะพ่อตองสอง
ตองสอง
อ้าวเลขธูปไหม
ตองสอง
เฮ็ดตึงแน่เลยงวดนี้
เลขทูป
เอาเอา
เอ้า
เอาเบิ่งเด้อ เขาต้องเรียกขอเบิ่งก่อนบู
นี่หยังกำลังสิเบิ่งเลขธูป
ตั้งท่าแล้ว
ก็แม่นหนูว่ะ
สี่หนึ่งหกครับ
โอ้ยตกใจเบิดเลย
เรียกทูบ สารปูตาสี่หนึ่งหกนะครับท่านผู้ชม
ไม่เป็นไรท่านผู้ชม
นี่สี่หนึ่งหกอ่ะ
ผมคิดว่าหนูกินมันไปกินอย่างไรมันอาจจะหมุนไปไหม
อืม
กดจอนฟอนมั้งทีไหม
สี่สอง
อ่าว่าเป็นยังว่าเป็นยังอ่า
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งเลขถูกก็
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ดูครับเด้อ
สี่หนึ่งหกหรือว่าสี่เจ็ดหกเนาะค่ะ
เห็นปะ
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
สี่หนึ่งหกท่านผู้ชม
วาย
สี่หนึ่งหก
อืมเลขทูป
นะครับท่านผู้ชมเลขทูปหนึ่งกับ เจ็ดพี่น้องกัน
นั่นมาวิน
หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
ตัวเดียวกันปะ
ครับมาวินเรากับพ่อแล้วครับ
ตามนั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อืม
อ่ะตอนนั้นนะครับ โอเคนะครับ
ท่านผู้ชมโอ้โห
งานอยู่ที่นี่
เดี๋ยวนะ
อามยัง
ว่าว่าที่นี่
บัว
เอาอี
คือปัญหา
อาบอก
บัวจับ
คือมาสิที่นี่
จับไฟฉาย
นั่นนี่มันกำลังเบิ่งไอ้เหล็กถูกอยู่ไหม
มาเบิ่งต่อ จะตุยจะถั่วผู้ขาครับให้เบิ่งผู้ขาเบิ่งจะก่อนนะครับเนาะ
คนลุก ว่าเป็นหยัง
ใจเลย
ที่ที่ที่เอาไปเห็นเหล็ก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 อยู่มอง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 
ใส่ มองนี่นะ
เนี่ย
บ้าวิน
อ๋อที่มาวินมันเห็นนะผู้ชม
เอา
ดูนี่ดูนี่
นี่มองมองข้างทางข้างหมาข้างผู้คน
บ่อยากเงียบหยังแล้ว
ศูนย์เก้าเก้าเกียรบ่ ศูนย์เก้าเกียรบ่
แต่ว่าศูนย์
หรือศูนย์ห้าเกียร
ศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดเด้
เป็นไปได้นะท่านผู้ชม
นี่ครับหลวงปู่องค์นี้นะครับ
หรือศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง
แสดงว่าบ่ฮู้ว่าผู้ใดมาเขียนตัวเฮาไว้เด้อนี่หรือว่า
ศูนย์
บ่แม่น
จังซี่นี่มักมักออกนำนี่
ห้าเจ็ด
อำเคยเห็นแล้วอาวิน
มักออกเด้
ศูนย์ห้าเจ็ดหรือว่าศูนย์ห้า
คือ คือว่าไงเคยเห็นแบบนี้มาแล้วแล้วก็เข้าพร้อมนะ
อ่า
ท่านผู้ชมคนไหนที่เคยติดตามนะจะรู้เลยว่าว่า ถ้าเคยเห็นเหล็กอยู่ใบตองแต่ดังเดิมที่ผมเคยทายเนี่ย
อืม
เอาเลย
มักสิออกได้เข่าด้วยนะพอเนาะ
บางคนมันปู
พยวินเห็นเป็น
แมน
บาง
นี่ยังก่อน
อีหลีฮะ
คนตรงผ้าหวานเหมือนบ่
เป็นเป็นศูนย์เก้าศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ดหรือศูนย์เก้าเจ็ด
แมน
ลองหันเขาไปจำนะครับแล้ว
อ๋อศูนย์เก้าเจ็ดหรือศูนย์ห้าเจ็ด
ตัวห้านี่เป็นเก้าก็ได้นะครับท่านผู้ชมเป็น
อืม ท่านผู้ชมครับ
โอ้ย
นี่แหละครับผม
งาน
คือพากันอยู่กันกันหมดเลยนะครับ
เที่ยวเข้าอะไรเหรอมาบอกมาบอกมาเก้าคนเลยก็มาเบิ่งเรียกถูกล่า
โอ้ยตกใจเลยนี่
โอ้ขนลุกท่านผู้ชม คือคือคือผมทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับ
มาหน่อยคนนี่
โอ้
แมน
แลนเราได้นี่
หลังคา
ธรรมะรักคนอีหลี
สาธุเด้อดอนปู่ตา
เอา
ลูกหลานมา
ยัง
เอาไม่ไม่
ขอโชคขอลาภไปได้ตื้อประท้วงเด้อ
อหย่างนี่คือคือคือ
ฮะ
คือตัวเลขเลย
ขอโชคขอลาภ
หนว่ามิ
นี่ไหม
ขอสามตัวตรง
เดี๋ยวเสียงมังหันแม่อาได้ยินเสียงมังหันพร้อม
ตัวไหม
นี่ไง
เจ้าศาลเจ้าภูมิเจ้าเฮา
ท่านผู้ชม มาเบิ่งตัวไหมกันนะมาวินว่า
โอ้
อืม
หน้าไม่คล้ายๆตัวเลขได้พอต้องเรียนนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นเป็นเจ็ดหาเก้าได้นี่
หืมเฮ้ย
เอาเลยงานนี่แบบนี้นี่
นี่
อ้าวมิดมิด
เอา
อ้าแปลกเนาะ
โอ้ท่านผู้ชม
มึงเลยท่านผู้ชม
จู่ๆมีมีมีหญ้าไม้มามาหัก
หืม
เออก็เป็นความเชื่อส่วน
นี่ครับ
เจ็ด
บุคคลโปรดใช้
ธรรมชาติ
ห้าเก้า
วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
เจ็ด ห้า เก้า
นะอ่ะ
อืม
เฮ้ยนะครับ
อืม
อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดแหล้วเนาะ หืม
คุณสี่ตัวคือสามตัว
เอา
เบื้องขับเด้อ
เอาทางนั้นมัน
เจ็ดห้าเก้า
มันมีไม้
หยัง
หนึ่ง
อีกอยู่นั่น
เอาไม้ตัวนี้เป็น
จัก
เป็นซื้อขิงนิ่งเป็นเด็กหนึ่ง
โอ
อื้
ดีเนาะ
ม
สี่เจ็ดเก้าหนึ่ง
โอเคท่านผู้ชม นะครับอืม
เป็นหนึ่งเจ็ดเจ็ดตี
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
สำหรับตัวเลขโปรดใช้
ลังกาบ่
แม่นครับผมท่านผู้ชม
วิจารณญาณในการ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรด
รับชมหรือรับฟังรับเท่านั้น
นะครับ
ใช้
ถูกต้อง
ก็เอาตามนี้นะครับท่านผู้ชมนะ
นี่นะครับ นี่
อืมคือผมก็
เราต้องเรียนเห็นเจ็ดห้าเก้า
มาถ่ายทำให้แล้วนะครับ
เจ็ดห้าเก้าสองเอานี่คือพอต้องเรียนพวก
โอ้ยผมแบบ
ถูกนะครับเด้อ
คือพูดง่ายๆขนลุกมากๆนะครับท่านผู้ชมนะ
ห้าเก้าสอง
คือแล้วก็มาเจอเฮ้ย ท่านผู้ชม
บอกพอต้องเรียน
คือเอาตรงนะ ผมสำรวจดูแล้วไม่มีคนนะครับ ผมให้ผมสันนิษฐานคืออีกเรื่องหนึ่งคือกิ่งไม้ร่วงใส่พอดีเพราะว่ามันมีต้นไม้ต้นต้นห้างๆที่อยู่แถวๆนั้นนะครับท่านผู้ชมนะคิดว่าไม่มีอะไรก็แล้วกันนะครับผมอยู่ในป่าในหลืบนะครับคือพยายามจะไม่พูดในสิ่งที่ นี่นะครับอืม นะครับในป่าในหลืบตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็เอาตามนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิม มาวินชาแนลปะตะกอมิเซนและก็ทองแหลกคนเดิมนะครับก็ที่อยู่ที่ศาลดอนปู่ตานะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมนะโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม